แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 31 ตุลาคม 2566 เราจะมาแจ้งอัปเดตย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง 6 เดือน ขอบคุณข้อมูลค่ะจากเพจ Facebook กองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ โดยได้โพสต์อัปเดตว่าย้ำอีกครั้งให้รีบไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย พร้อมกับผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะคะสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินเพิ่ม คนละ 100 บาทนาน 6 เดือน คนละ 600 นะคะ แต่แต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดของแต่ละบุคคลด้วย วิธีการดำเนินการเพื่อขอรับเงินนะคะสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์และยังไม่ได้รับเงิน 1. ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยและผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้ กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักของตัวท่านเอง โดยเงินจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ 2. ผู้สูงอายุป่วยติดเตียงพิการ ท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปดำเนินการยืนยันตัวตนแทนได้ เพื่อรับเงินผ่านบัญชีของผู้ที่ได้มอบอำนาจได้ที่ทางเว็บไซต์ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 หรือขอรับที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ และยื่นเอกสารได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดภายใน 17 พฤศจิกายน 2566 นี้เท่านั้นสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่ไม่เคยยืนยันตัวตนและผูกบัญชีเท่านั้นนะคะ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ งวดต่อไปที่จะโอนก็คือ 6 พฤศจิกายนนี้สำหรับท่านที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 และท่านได้ยืนยันตัวตนภายใน 26 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน 1 พฤศจิกายนวันนี้ 31 แล้วนะคะ ให้รีบด่วน ใครทันรอบนี้ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ 6 พฤศจิกายนนี้ ส่วนใครที่ไม่ทันรอบนี้แล้วรอบต่อไปสุดท้ายแล้ว รอบเดือนธันวาคมนะคะ เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 ท่านจะต้องยืนยันตัวตนภายใน 26 พฤศจิกายน 66 และผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายใน 30 พฤศจิกายน 2566 เงินจะโอนเข้ารอบท้ายสุดของปีนี้แล้วนะคะ 6 ธันวาคม 2566 ฉะนั้นใครยืนยันตัวตนแล้วรีบผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน 1 พฤศจิกายนนี้ก็จะได้รับ 6 พฤศจิกายน หากไม่ทันจริงๆ รอบต่อไปรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ